และแล้วก็มาถึงคำถามข้อที่ 5 ไปลุยกันเลยครับ ถามว่า มาตราใดของพระราชกฤษฎีกากำหนดให้หน่วยงานของรัฐ ต้องปรับปรุงภารกิจและวิธีการทำงานให้ทันสมัยอยู่เสมอ กอไก่ มาตรา 3 ขอไข่ มาตรา 5 คอควาย มาตรา 6 งองู มาตรา 7 คุณคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนกันครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอไข่ครับ มาตรา 5 ระบุว่าหน่วยงานของรัฐต้องปรับปรุงภารกิจ และวิธีการทำงานให้ทันสมัย เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และตอบสนองความต้องการประชาชน ครับผม เป็นไงบ้างครับ ตอบถูกไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข้อสอบใหม่ๆ ขอบคุณครับ